เก็บผักคาดพี่น้องจ้าเก็บผักคาด เพิ่งได้ผักคาดงามงามหมดนะ โอ้ยเสียงเคียงเคียงบัดดันไอ ไดน้ำ ยายเมย์สิพามาเก็บผักคาดจ้าเก็บผักคาดไปแกง เก็บผักคาดไปแกง งามคักงามแน่ หากินยากเด้อพี่น้องผักคาดซุมื้อนี้ ดอกเพิ่นสิออกเป็นเหลืองๆสิล่ะ ผักโบราณพี่น้องจ้าผักคาด งามงาม นี่ดอกมันเรียงอึมซึม หากินยากเราผักอันนี้ผักโบราณ เพิ่นเอิ้นว่าผักคาดจ้ะ แกงก็ได้พี่น้องลวกกิน ก็ได้จ้ะลวกกินกับป่นกับแจ่ว นะเพิ่นไปแกงใส่น่องงัวแห้งแซ่บพี่น้องจ้ะ แกงใส่ไก่ก็ได้พี่น้องลวกกินกับป่นก็แซ่บ เก็บใส่ถุง เก็บไปเพื่อเอื้อยเพิ่นนำเพิ่นว่าเพิ่นอยากคือกัน เป็นแกง ออกดอกเหลืองอำเสริมอยู่ กินกับส้มตำก็ได้เด้อพี่น้องผู้มักกินดิบเนาะ ลวกกินกับป่นกับแจ่ว แกงใส่ไก่ก็แซ่บผักโบราณนี่พี่น้องนี่ผักคาดนี่ เป็นผักโบราณ งามคักคน ถุงยางมา งามคักคน นี่มันแก่แล้วนี่ นี่ดอกคนสิเป็นลักษณะนี้พี่น้องผักคาดเนาะ ของแซ่บอยู่กับผู้มาก บ้านพี่น้อง อันเอิ้นผักอีหยังจ้ะ บ้านยายเมลี่เอิ้นผักคาดเด้อจ้ะ ผักคาดเพิ่นสิมีสองชนิดเด้อพี่น้องจ้ะเพิ่นสิมีผักคาดน้อยอันนี้เป็นผักคาดใหญ่จ้ะนี่ผักคาดใหญ่ อันนี้เป็นผักคาดใหญ่จ้ะนี่ ถ้าผักคาดน้อยดอกใบเพิ่นสิ ใบแหลมๆใบมนๆอันนี้เพิ่นเป็นผักคาดใหญ่จ้ะ ใบจังสีผักคาดใหญ่ แกงอ่อมใส่ไก่ก็แซ่บพี่น้องจ้ะนี่ พี่สาวเราก็มักปลูกคือกันแล้วกับยายเมปลูกผักนั่นปลูกผักอันนี้ เป็นดอกงามที่บ่เป็นดอก งามคักงามเนี่ย เป็นผักโบราณ ลวกกินกับป่นกับแจ่วกับน้ำพริกก็แซ่บเด้อพี่น้องพุ่นงามคักเนี่ยเพิ่นสิมักอยู่นำข้างๆจั่งซี้ล่ะนี่ ธรรมดาเพิ่นก็มาปลูกไว้ถ้าบ่ปลูกก็สิบ่ขึ้นปานนี้เด้อพี่น้องจ๋าเพราะผักคาดนี่ เพิ่นก็อัน แค่เป็นในเพิ่นแห้งแล้วเราก็เอาไปหว่านได้พี่น้องนี่ในเพิ่น เม็ดเพิ่นแห้งนี่นะเป็นเหลืองๆนี่ๆๆเราเอาจั่งซี้นี่พี่น้องนี่ นี่นะไปหว่านปลูกได้นี่ มันสิหากินยากแล้วเดี๋ยวนี้ งามคักงามแน่ งาม ปลาอึมตึมอยู่แม่นเบิดแต่ปลาผักขาด คักงามแน่อ่อนซ้อน มีแต่ผักขาด พอแล้วได้หลายแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> ดอกเพิ่นขึ้น ผักพื้นบ้านเฮาผักโบราณอันนี้ ผักคาดนี่คือผักโบราณพี่น้องจ๋า ผักคาดคือผักโบราณ ผักแต่อันรุ่นอัน อีพ่ออีแม่แต่ก่อนเนาะตะกี้ก็กินบ่เป็นเด้เพิ่นพากินเนาะ ลกเอาไปปลูก ปลูกเสร็จแล้วก็แพร่ไปหม้องหั้นน่ะผักอันนี้พี่น้อง พอแล้วจ้า บักหอยเชอรี่สดๆอยู่นี่ สดๆหอยเชอรี่จะแกะเอา แกะเราไปไว้ ทาน เอาไปแกงก็ได้อ้อมก็ได้
แกะแล้วก็เอาไปล้าง
ล้างก้อย
ล้างแล้วก็
เปิดให้เบิ่งแหน่
ไปลวก
เปิดให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่นี่ยาย
ตัวละลายให้มันเบิ่งบ่เฮ็ด
โอ้ตะกี้พ่อ <laughs> ยายเพิ่นแกะให้ ซื้อมาเด้พี่น้องจ๋าซื้อมานี่ นี่เพิ่นแกะเราก็สิไปล้างว่าซั่นล้างคั้น เกลือคั้นเกลือคั้นบักนาว อันนี้เบิ่งท่านั่งเพิ่น ให้เอื้อยเพิ่นแกะให้คือเก่าพี่น้องจ๋าพูดน่ะมาอยู่ตรง <laughs> ขึ้นอยู่เทิงโน่นๆ พุ้นนะ เพิ่นซังไก่ซังหมา <laughs> กวน หอยเชอรี่ ซื้อเขาเจ้าเอามาขายแหม ก็เลยมานั่งแกะ เจ๊เพิ่นแกะให้ แกะให้ แกะแล้วก็จะไปล้าง ก็สิอัดแข็งกลับเยอรมันว่าซั่นเด้ แต่ยังบ่ได้กลับง่ายดอกพี่น้อง อีกหลายมื้ออยู่ แกะอัดไว้นะ ซ้ำซ่า ซ่าก็มี หากินยากแล้วเด้ ซุมื้อนี้เนาะ บ่ค่อยมีแล้วเด้หอย ล้าง แกงอ่อมก็ได้พี่น้องจ๋า ผัดก็ได้ ก้อยก็ได้ เฮ็ดสุก ผู้มักกินดิบก็กินดิบ
ผัดแซ่บอีหลีนี่ ผัดใบใส่ใบกะเพรา เขาหน่วยผัด
บ่
เออ ผัดแซ่บ
เคยผัดแล้ว แซ่บ โอ้ ยุงก็หลายๆ เอาแกะจังได๋ วิธีแกะบักหอย นี่จก มือเลยพุ้นนะ <laughs> พุ้นนะ มึงวิธีแกะบักหอยเชอรี่
มันอ้วนเนาะ
อ้วนคักว่าซั่น เอ้ย แกงก็สิแซ่บ แกงอีสานบ้านเฮา
ซอยผักอีเลิศใส่
ซอยผักนางเลิศใส่ แซ่บแซ่บ ไข่มันเหลืองๆ เอาออกโลดเด้อยาย เพราะไข่มัน
ไข่บ่เอา ในหน่วยมันตัวน่ะ
บ่ มันคือเหลือง ป๊าด อ้วนคักเนาะ
มันเหลือง
หอยสดๆ พี่น้อง เยอรมันบ่ได้กินเด้อ เว้าก็เว้าเนาะ ม่านปีนี้นี่เนี่ย ยายเมย์แฮปปี้ได้กินเบิดทุกอย่าง จากน้ำหนัก 48 กิโลขึ้น <laughs> 50 โลแล้ว มาบ้านยามใดอ้วนยามนั้น กินคักกินแน่นะ เบิ่งวิธีเพิ่นแกะเพิ่นนะ ฮะ แกะออกไปบ่เห็น แกะหอยเชอรี่ แกะหอยเชอรี่
ขึ้นก็นั่งแกะอยู่ผู้เดียวล่ะ เฮ็ดแล้วแล้วค่อยสิเอิ้นตัวมากินนำมาหั่น หอยปัง
หอยปังหากินยากเด้อ บ่มีแล้วยาย หอยปัง บ่ค่อยมีหอยปัง นี่ หอยปังไปหาสิได้แล้ว ซุมื้อบ่ค่อยมีแล้วหอยปัง
หายไปก็คนกินที่ปลา
ออกจากนี้ก็สิไปหาเก็บผักต่อพี่น้องจ้า เก็บผัก เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนมาแล้วก็มาเบิ่งเอื้อยลาวแกะบักหอย ข้อยก็สิไปหาเก็บผักพุ้นละ แถวพุ้นละ เก็บผักต่อพี่น้องจ้า ตามไปเบิ่งว่ายายเมย์สิได้ผักหยังแหน่บุมื้อนี้ เก็บไว้ เก็บผักเก็บหญ้านำบ้านเฮานี่แหละ จักหน่อย จังว่าแต่จักหน่อย จักหน่อยสิได้กลับไป ยังจักหน่อย <laughs> ยังบ่สิ้นเดือน นั่งแกะ ยายหม่องนั่งแกะ
ได้มาใหม่อีก
ได้มาใหม่อีก สิแกะแล้ว แล้วเพิ่นว่าขายให้อีก
อืมมันถือ
ย้ายมาหม่องใหม่อีกพี่น้อง แกะแล้วแล้วเมื่อกี้นี่วันเขาเจ้าถือมาขายให้อีกสองถุงโอ้ก็เลยแกะอีกพุ่นน่ะ ยังบ่แล้วไปหาเก็บผักมาแกงใส่มันนี่ โอ้ยตัวสุดยอดเลย นะแต่ว่านั้น ยกนี่หน่วยน้อยหน่วยบ่ใหญ่ปานใดคือวังหันหน่วยใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวสิไปเก็บผักมาแกงใส่แซ่บๆ แต่อ้วนอ้วน หัวเต็มปุลุกปิกลิกอยู่ เพิ่นแกะเอาตาเพิ่นออกนำ หอยเชอรี่ แกงไปแกงอ่อมแซ่บ นี่พี่น้องจ๋าไปเก็บผักอันนั้นมานะอันนี้เป็นผักอันนั้นนี่นี่ ผักปังตอนเก็บบ่ได้เก็บให้เบิ่งเนาะพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ <laughs> ได้เก็บมาสิมา เฮ็ดอ่อมจ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้องว่า ยายเมสิอ่อมหยังสู่กิน แต่เป็นผักนางเลิศอันนี้ นี่ ผักนางเลิศแช่ไว้ นี่ผักนางเลิศ อันนี้คือผักปังจ้ะเก็บมาจากสวน บ่ได้ไปเก็บให้เบิ่งจ้ะนี่อันผักปังงามงามพี่น้อง งามคักงามแน่ผักปังจ้ะนี่ คือผักปังไปเก็บมากำหนึ่ง อันนี้คือผักอันนั้นล่ะผักอัน คาดนะจ๊ะผักคาด สิเฮ็ดแกงอ่อมจ้ะ งามคักงามแน่เนาะผักคาด เอื้อยเพิ่นปลูกไว้งามงาม มันก็มีผักนางเลิศกับผักปังจ้ะ สิเฮ็ดแกงอ่อม สิเด็ดผักซะก่อนเตรียมเครื่องซะก่อนพี่น้องจั่งสิแกงจ้ะ ตัดผักล้างผักซะก่อนพี่น้องอันแต่ว่าเพิ่นว่าผักอันนี้คันผู้ใดมักกินคันกินแล้วมันสิอันเพิ่นเอิ้นว่า <laughs> มันเป็นหืนๆอิหยังเนาะหืนๆหรือว่า เดาลิ้นว่าง่ายเนาะภาษาอีสานเพิ่นว่าให้ตัดดอกออกว่าซั่น เพิ่นพากิน เพิ่นพาตัดดอก สิตัดอันเอาตักนี่เพิ่นซะก่อนเนาะก้านเพิ่นแกงอ่อมพี่น้องจ้า งามคัก ตัด อ่อนๆเอาดอกเพิ่นออก แกงใส่น่องงัวเด้อแซ่บคักผักอันนี้โดนปีแล้วที่พี่น้องบ่ได้กินคิดว่าประมาณ30กว่าปีคือสิได้พี่น้องจ้าบ่ได้กินจักเที่ยได้ผักอันนี้ พี่สาวมาซุปีเราบ่ได้บอกแล้วว่ามันกินบ่เป็นเพิ่นว่าเด้ ยายแม่ก็กินบ่เป็นเบิดทุกผักนั่นล่ะดอก สิเด็ดใบไอ้ดอกเพิ่นออกเพิ่นว่ามันเดาลิ้นเว้าง่ายเนาะภาษาอีสานเพิ่นว่าเดาลิ้นว่าซั่น <laughs> เจ็บมือพี่น้องมือยังบ่เซาเทื่อจ้ะ มือยังไม่หายดีเที่ยวไปล้างแผลทุกมื้อ เด็ดดอกนอกตัดแกงอ่อมพี่น้อง แดดฮ้อนคักพี่น้องเอ้ยฮ้อนโพดฮ้อนโพ ตัดแล้วก็สิแช่น้ำพี่น้องนี่เอาไปแช่น้ำนะ ไปแช่น้ำซะก่อนงามคักงามแน่ผักคาด ธรรมดาผักอันนี้เพิ่นสิเกิดธรรมชาติเด้แต่เพิ่นจะเก็บแล้วเนาะเราต้องเอามาปลูกไว้พี่น้องจ้ะ ผักปัง ตำเครื่องซะก่อนพี่น้องก็สิอ่อมแกงอ่อม บัดนี้ แกงอ่อมแซ่บๆโดนๆเฮ็ดกินบ่ได้กินโดนแล้ว ผักเกิดธรรมชาติแต่เพิ่นเอาไปปลูกไว้บัดทีนี้นะบ่ต้องใส่ดอกใส่ ฝุ่นใส่ปุ๋ยยากพี่น้องมันงามเนาะ เพิ่นมักอยู่นำน้ำนี่ผักคาดนี่จ้ะ ผักสิหายากมากเลยพี่น้องนี่ สิบ่ค่อยมีมันเป็นผักโบราณคือเป็นอยู่ป่า เก็บมาพี่น้องงามคัก ตำเครื่องก่อนบัดนี้ หม้อฟดแล้ว ใส่ข่าลงไปพี่น้องจ้ะ ข่าบ่ตำค่ะมันถ้าเราตำข่าลงไปเพิ่นสิเป็นอันน่ะเป็นไอ้ฝอยๆแล้วกินมันสิจั่งใดล่ะมันคาคอเนาะพี่น้องจ้ะ มันสิเป็นเงี่ยไหมอันนี้ก็ตำแล้ว ตำหัวหอมใส่ พริก หัวหอม พริกหัวหอม พริกหัวหอมใส่ ใส่เกลือ จะอ่อม แกงอ่อม ใส่เกลือ ใส่ปลาร้าลงไปปลาร้าเฮ็ดเอาบ่ใส่หลายพี่น้องจ้านี่ ใส่พอได้กินเนาะปลาร้าเฮ็ดเอา ว่าสิใส่ปลาร้าขวดเอาจ้ะ โอ้ ฮ้อนหลายเนาะ ตั้งบุบโลด <laughs> ใส่ปลาร้าขวดเอา ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม ใส่เยอะมันจะเค็ม มื้อนี้บ่ใส่ผงนัวเด้อพี่น้องบ่กินผงนัวมื้อนี้ บ่กินผงนัวใส่รสดีลงไปเอา ผงนัวไม่กินมีอยู่แต่บ่ใส่พี่น้องผมโลนคักหมดซะก่อน แล้วก็สิใส่ ข้าวคั่วจักหน่อย ใส่ข้าวคั่วเพิ่นสิหอมเด้พี่น้องจ้ะถ้าใส่ข้าวคั่วนะจ๊ะมันสิหอมนี่ ใส่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ข้าวคั่วนี่ ข้าวคั่ว คือข้าวเหนียวแหละพี่น้องจ้ะตำข้าวคั่วข้าวคั่วแล้วก็ตำเอา ข้าวเหนียว แกงอ่อม นี่คือหอยจ้ะอันนี้เป็นหอยเชอรี่พี่น้องจ้ะนี่หอยสดๆได้จ้ะ นี่หอยสดๆเลย แกะมาสดๆจ้ะนี่หอยเชอรี่นี่ จะแกงอ่อมหอยเชอรี่พี่น้องจ้ะนี่ แกงมื้อนี้ แกง หอยเชอรี่ นี่ลงเลย แกงลงบ่ได้เพิ่นสิเหนียวพี่น้องแล้วก็สิตามผักลงไปเลยก็สิได้ปรุงพร้อมกันจ้ะ นี่ มีใบแหละใบ นางเลิศ ใบนางเลิศกับใบอันนั้นใบผักคาดจ้ะนะมื้อนี้เน้นผักพี่น้องจ้ะเน้นผักคือเก่าพอยายแม่มากินผัก พอใส่พร้อมกันเลยพี่น้องว่าแกงหอยโดนเพิ่นสิ เหนียวนะหอยถ้าเฮาแกงโดนต้มโดนเพิ่นสิเหนียวพี่น้องจ้ะแต่ว่า พอดีเลยเพิ่นสิได้พลอยนะยำปุ๊บปดปดปดโลดพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็สิตามด้วยผักนี่นะนี่คือผักปังจ้ะผักปัง นี่คือผักปังหั่นซะเลย ผักปังหลายหลายพี่น้องอยู่สวนสิได้พาพี่น้องมาเก็บอีกอยู่จัก งดอยู่สวนสิได้กลับบ้านกลับไปเยอรมัน สิได้เก็บอีกจักเที่ยวอยู่ดอกพี่น้องจ้าหลายคักหลายแน่ นี่พี่น้อง นี่คือแกงอ่อมหอยจ้ะ นี่คือสูตรของยายเม่เนาะ สูตรของยายเม่ แกงอ่อมหอยเชอรี่ กินผู้เดียวนี่พี่น้องแกงคักแกงแน่ ก็มีผักนางเลิศนั่นแหละที่ไปเก็บนะพี่น้องจ้า หันบ่ได้เก็บให้เบิ่งนะ ผักนางเลิศ ผักปัง บ่ได้เก็บให้เบิ่ง แต่ผักคาดจ้ะ แต่หอยเชอรี่สดๆ นี่พี่น้อง นี่สิได้ปรุงแล้ว ปรุงแล้วบัดนี้ เพราะเฮาถ้าเฮามันเป็นแม่นเฮาแกงโดนเลยพี่น้องจ้า เพิ่นสิเหนียวนะจ้ะ แกงหอยนะ อ่อมหอยนะ แกงอ่อมหอย เน้นผักหลายๆ แซ่บเด้อพี่น้องจ้า หอมห่วยๆ ขึ้นมาน่ะ ผักปังนี่แกงใส่หอยเข้ากันดีๆ เด้พี่น้องกับผักคาดนี่ ผักนางเลิศก็เข้ากัน มีแต่ผัก อันเข้ากันดีคักนี่ แกงอ่อม แกงหอยสดๆ พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นฟดจักหน่อยก็สิปรุงแล้วนี่ มันเข้าตา ถ้ามันแกงโดนๆ เพิ่นสิเหนียวนะ ก็สิว่าใส่พร้อมกันเลยว่า แต่ว่าหอยสุก เพราะว่าหอยก็ลวกแล้วหั้นนะ ลวกฆ่าเชื้อแล้วเฮาจั่งมาแกง แล้วเฮาแกงโดนๆ เพิ่นสิเหนียวจ้ะ สิใส่น้ำปลาจักหน่อยกันพี่น้อง จืดๆ นะ ซิมมาเมื่อกี้เพิ่นเป็นจืดๆ เนาะ ใส่น้ำปลาจักหน่อย น้ำปลาร้าอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ น้ำปลาร้าขวด ทั้งปลาร้าเฮ็ดเอา สุกแล้วเด้อพี่น้อง ไปฟดรัวๆ ให้เบิ่งดอก <laughs> เด้ หอย ผักสามอย่าง ผักนางเลิศ ผักคาด แล้วก็ผักปังจ้ะ แกงเน้นผักหลายๆ ผักกินผักยายแม่นะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy จ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า